สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่รายการ OneThoughtAtATime ครับ วันนี้เราจะมาเปิดโลกใบเล็กๆ แต่เต็มไปด้วยปริศนาของเพื่อนร่วมโลกที่เราพบเจอทุกวัน พวกเขาคือ แมวจร หรือที่เรารักใคร่เรียกกันว่า น้องแมวครับ การที่พวกเขาสามารถเอาชีวิตรอดในสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วของเมืองไทยนั้น ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่สิ่งที่น่าสนใจยิ่งกว่าคือ พวกเขามีสีสันหลากหลายเหลือเกิน คำถามที่ผมจะพาคุณไปค้นหาคำตอบในวันนี้คือ อัตราส่วนของแมวจรสีต่างๆ ที่พบในไทยนั้นเป็นอย่างไรกันแน่ และอะไรคือปัจจัยทางวิทยาศาสตร์ สังคม และพันธุกรรมที่อยู่เบื้องหลังความหลากหลายของสีขนเหล่านี้ นี่คือเรื่องราวของยีน การเอาชีวิตรอด และความสัมพันธ์อันซับซ้อนกับมนุษย์ครับ แผนที่พันธุกรรม ยีนคือผู้กำหนดสี จินตนาการถึงภาพของนักวิจัยที่กำลังส่องกล้องจุลทรรศน์ และเห็นรหัสพันธุกรรมที่กำลังถักทอเป็นสีสันต่างๆ สีขนของแมวไม่ได้เกิดจากการสุ่ม แต่ถูกควบคุมโดยยีนที่อยู่บนโครโมโซมครับ หลักการพื้นฐานที่สุดคือ หนึ่ง. สีพื้นฐานหรือ primary colors มีเพียงสองสีหลักคือ ยูมิลานิน ให้สีดำน้ำตาลเข้ม และเฟโอมิลานิน ให้สีแดงหรือส้ม สอง. โครโมโซม X คือกุญแจ ยีนที่กำหนดสีส้ม แต่อยู่บนโครโมโซม X ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้แมวตัวผู้จะแสดงออกได้เพียงแค่สีดำหรือสีส้มเท่านั้น เป็นส้มหรือไม่ก็เป็นดำ แมวตัวเมียสามารถมีทั้งยีนสีดำและยีนสีส้มในตัวเดียวกันได้พร้อมกัน จึงเกิดเป็นแมวสามสีหรือลายเปรอะ ซึ่งเป็นที่มาที่คนมักจะพูดกันว่า น้องแมวสามสี เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์นั้นเป็นตัวเมีย การที่เราเข้าใจหลักการนี้สำคัญมาก เพราะมันอธิบายว่าทำไมแมวสามสีเกือบทั้งหมดต้องเป็นตัวเมีย และนี่คือสิ่งที่ส่งผลต่ออัตราส่วนของประชากรจรจัดอย่างมหาศาลครับ เจาะลึกตัวเลขอัตราส่วนสีที่พบบ่อยในไทย จากการศึกษาเชิงสำรวจในกลุ่มประชากรแมวบ้าน และแมวจรจรัสในหลายพื้นที่ของประเทศไทย รวมทั้งข้อมูลจากการลงทะเบียน และการทำหมันในโครงการควบคุมประชากร แม้จะไม่มีการสำรวจระดับชาติที่สมบูรณ์แบบ แต่แนวโน้มของอัตราส่วนสีขนที่พบนั้นมีความชัดเจนมาก อันดับหนึ่งลายสลิดหรือ Tabby Cat พบประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถึง ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากร แชมป์ที่ไม่ต้องสงสัยเลยครับ เจ้าเหมียวลายสลิดหรือแมวลายเสือที่เราคุ้นตา ลายสลิดไม่ใช่สี แต่เป็นรูปแบบลาย หรือ pattern ที่พบได้ทั่วไปในแมวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นลายเสือดาว หรือแมคเคอเรล ลายหินหมาก หรือคลาสสิก และลายจุดหรือ spotted เหตุผลทางวิทยาศาสตร์ ลายสลิดคือ Wild Type Pattern หรือลายดั้งเดิมของแมวที่สืบทอดมาจากบรรพบุรุษ แม้ว่าจะมียีนอกุติที่ทำให้เกิดลายจะเป็นยีนด้อยต่อยีนที่ไม่เกิดลาย หรือ non agouti แต่ด้วยการผสมพันธุ์แบบเปิดในกลุ่มแมวจรทำให้ยีนลายสลิดสามารถแสดงออกได้สูงที่สุด ยิ่งไปกว่านั้น ลายสลิดยังเป็นลายพรางชั้นยอดที่ช่วยให้พวกเขาล่าเหยื่อและซ่อนตัวได้ดีที่สุดในสภาพแวดล้อมต่างๆ ของไทย อันดับ สอง แมวส้มและสามสีหรือสีเปรอะ พบประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากร กลุ่มสีส้ม แมวส้มส่วนใหญ่มักจะเป็นตัวผู้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนื่องจากเหตุผลทางโครโมโซม X ที่ได้อธิบายไป แมวส้มตัวผู้มักจะมีขนาดใหญ่ และมีบุคลิกที่กล้าหาญ ซึ่งช่วยให้พวกเขาสามารถอยู่รอดและแข่งขันได้ดีในสังคมแมวจร กลุ่มสามสีและสีประ ซึ่งแมวกลุ่มนี้แทบทั้งหมดเป็นตัวเมีย ซึ่งพวกเขามีบทบาทอย่างสำคัญในการดำรงเผ่าพันธุ์แมวจร การพบจำนวนมากแสดงถึงความสำเร็จในการสืบพันธุ์ของประชากรเพศเมียในพื้นที่นั้นๆ อันดับ สาม แมวดำ แมวขาว และแมวทักซิโด พบประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ของประชากร เหตุผลคือ ยีนสีดำเป็นยีนที่ค่อนข้างเด่นและแข็งแรง ส่วนสีขาวที่เพิ่มเข้ามาเกิดจากยีน White Spotting ที่สามารถแสดงออกได้ตั้งแต่เล็กน้อย เรียกว่าแมวทักซิโด ไปจนถึงเกือบทั้งหมดทั้งตัว แมวดำและทักซิโดมีความได้เปรียบในการอำพรางตัวในยามค่ำคืน แต่ในเวลากลางวัน สีดำอาจดูดซับความร้อนได้มากกว่าแมวสีอ่อน ซึ่งอาจเป็นความท้าทายเล็กน้อยในสภาพอากาศร้อนของไทย ต่อด้วย สีที่หายากเมื่อยีนด้อยถูกท้าทาย ซึ่งเป็นเครื่องยืนยันว่าการใช้ชีวิตข้างถนนนั้นไม่ง่ายเลยทีเดียวสำหรับยีนบางประเภท กลุ่มสีที่พบน้อย แมวขาวล้วนพบน้อยกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ความท้าทายทางพันธุกรรม แมวขาวล้วนจำนวนมาก โดยเฉพาะที่มีนัยน์ตาสีฟ้า มักจะมีความเกี่ยวข้องกับภาวะหูหนวกแต่กำเนิด ซึ่งลดโอกาสรอดชีวิตในฐานะสัตว์จรจัดที่ต้องอาศัยการได้ยินในการระวังภัย ความท้าทายทางสิ่งแวดล้อม เพราะสีขาวเด่นชัดมากทำให้พรางตัวได้ยาก และยังเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งผิวหนัง จากแสงแดดจัดได้ง่ายกว่าแมวสีอ่อนอีกด้วย สีแต้มและสีสวาดและแมวโคราช พบได้น้อยเพราะยีนด้อย สีเหล่านี้ เช่นสีแบบแมววิเชียรมาศหรือสีสวาดเป็นยีนด้อยที่ต้องได้รับจากทั้งพ่อและแม่จึงจะแสดงออกได้ ในการผสมข้ามสายพันธุ์อย่างอิสระของแมวจรทำให้โอกาสที่ยีนด้อยเหล่านี้จะมาเจอกันและแสดงออกนั้นยากมาก ยีนสีที่แข็งแรงกว่าจึงเข้าครอบงำประชากรส่วนใหญ่ ความหลากหลายของสีที่เราเห็นในแมวจรจรัสเป็นผลผลิตของการคัดเลือกโดยธรรมชาติที่โหดร้าย ซึ่งให้รางวัลต่อยีนที่ส่งเสริมการอำพรางตัว และความอยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยความเสี่ยง ปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ การคัดเลือกโดยไม่ตั้งใจ ซึ่งสีขนยังเป็นปัจจัยที่ส่งผลต่อโชคชะตาของพวกเขากับคนอย่างเราอีกด้วย นอกจากการคัดเลือกโดยธรรมชาติแล้ว ยังมีสิ่งที่เรียกว่าการคัดเลือกโดยไม่ตั้งใจของมนุษย์ ซึ่งส่งผลต่ออัตราส่วนสี หนึ่ง ความน่ารักน่าเอ็นดู แมวที่มีสีสันโดดเด่น เช่น แมวสามสี หรือแมวส้ม มักจะถูกเลือกรับไปเลี้ยง หรือได้รับการช่วยเหลือดูแลมากกว่าแมวสีพื้นๆ หรือสีเข้ม สอง อคติ มีการวิจัยในต่างประเทศที่ชี้ให้เห็นว่า Black Cat Syndrome แมวสีดำมักใช้เวลานานกว่าในการหาบ้านใหม่ เมื่อเทียบกับแมวสีอื่น เนื่องจากมองว่าเป็นสีไม่มงคล มักปรากฏในหนังสยองขวัญ แม้ในไทย อคตินี้อาจจะเบาบางลง แต่ก็อาจส่งผลให้แมวสีดำมีโอกาสกลับไปใช้ชีวิตเป็นแมวจรจรัสได้มากกว่า สาม การให้อาหาร ในชุมชนที่มีการให้อาหารแมวจรอย่างสม่ำเสมอ แมวที่กล้าเข้าหาคน ซึ่งบางครั้งบุคลิกนี้เชื่อมโยงกับยีนสีส้ม จะได้รับสารอาหารที่ดีกว่า ส่งผลให้มีสุขภาพแข็งแรง และมีอัตราการขยายพันธุ์ที่สูงขึ้น ดังนั้น การที่เราเห็นแมวบางสีบ่อยกว่า ก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาประสบความสำเร็จในการเอาชีวิตรอดในป่าเท่านั้น แต่หมายถึงพวกเขาประสบความสำเร็จในการอยู่ร่วมกับมนุษย์ในฐานะเพื่อนที่มองเห็นอีกด้วย ทุกชีวิตทุกสีสันล้วนมีคุณค่า ไม่ว่าจะเป็นแมวลายสลิดที่แสนจะกลมกลืนกับฉากหลัง หรือแมวสามสีที่นั่งอาบแดดอย่างสง่างาม เรื่องราวของอัตราส่วนสีขนแมวจรในไทย เป็นเหมือนการบันทึกทางชีววิทยาที่เปิดเผยให้เราเห็นถึงหลักการทางพันธุกรรม การปรับตัว และผลกระทบของการอยู่ร่วมกันกับมนุษย์ ความสำเร็จของลายสลิดบอกเราถึงความเก่งกาจในการปรับตัวของยีนดั้งเดิม ความชุกของสีส้มและสามสี บอกเราถึงความสำคัญของเพศเมียในการดำรงเผ่าพันธุ์ ความหายากของสีพิเศษ บอกเราถึงความยากลำบากของยีนด้อยในการเอาชีวิตรอดข้างถนน สิ่งที่เราเรียนรู้จากข้อมูลเหล่านี้ควรนำไปสู่การปฏิบัติ หนึ่ง การทำหมัน การควบคุมประชากรแมวจรอย่างมีมนุษยธรรม คือทางออกที่ดีที่สุด เพื่อลดจำนวนลูกแมวที่จะต้องเผชิญกับชะตากรรมที่ยากลำบาก สอง ให้โอกาสแมวทุกสี เมื่อคิดจะรับเลี้ยงสัตว์ ขอให้เรามองข้ามสีขน และพิจารณาที่บุคลิกและความต้องการของพวกเขา ในครั้งหน้าเมื่อคุณเห็นแมวข้างถนนตัวไหน ไม่ว่าจะเป็นสีอะไรก็ตาม ขอให้คุณมองเห็นเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ภายใต้สีขนนั้น เรื่องราวของการต่อสู้ ความหวัง และความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตที่น่าอัศจรรย์บนโลกใบนี้ครับ เสียงของผม ขอขอบคุณทุกท่านที่มาร่วมรับฟังเรื่องราวในรายการ OneThoughtAtATime ในวันนี้ครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ